ระหว่างวันที่ 22-23 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ อาคารโถงช้างวัดพระธรรมกาย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ได้มีการประชุมพระสังฆาธิการ ระดับเจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาส และผู้ช่วยเจ้าอาวาส ตามมติมหาเถรสมาคม ในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีภาค 1 โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิต กรรมการมหาเถรสมาคม รักษาการเจ้าคณะใหญ่หนกลาง เจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารเป็นประธานเปิดการประชุม และภายในงานยังมีพิธีเปิดศูนย์การเรียนรู้การดำเนินงานโครงการ วัด ประชา รัฐ สร้างสุข สร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถี 5 ส ในฐานะที่จังหวัดปทุมธานีเป็นจังหวัดต้นแบบการดำเนินงานระดับประเทศ โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวง ประธานอนุกรรมการโครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ได้รับเกียรติจากดร.พินิจ บุญเลิศ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรภาคีเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคมในจังหวัดปทุมธานีเข้าร่วมพิธี ในการนี้สื่อมวลชนหลายสำนักได้ให้ความสนใจเสนอข่าวประกอบด้วยบ้านเมืองออนไลน์ ไทยเรฟเฟอเรนซ์ เพจ Facebook The Sander The Sander Online The Boot เพจ Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานี และสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์เป็นต้น